ครับสวัสดีครับผมช่างชิดเปือยน้อยชิดเทอร์โบขอนแก่นครับ
ครับวันนี้ก็จะเอาชุดเทอร์โบของ ยันมาร์ ห้าหนึ่ง เอ นะครับ ตัวล่าสุดมาให้ชมครับ นี่ก็เป็นรถป้ายแดงเลยครับผม รถป้ายแดงเลย เป็นงานขึ้นเทอร์โบครับ เป็นโบใหม่เลยมิตซู ศูนย์สี่ เป็น สเปคพิเศษเลยครับ ล็อกสเปคพิเศษสำหรับรถไถโดยเฉพาะครับ ใบหน้า billet ครับ สำหรับใครที่ชอบแบบ แกนใหญ่ๆที่เขาว่ากัน อันนี้ก็จัดเต็มให้แกนใหญ่ครับ แต่ตามจริงแกนเล็กแกนใหญ่ความแข็งแรงไม่ได้อยู่ ความคงทนครับ ไม่ได้อยู่ที่ แกนใหญ่อย่างเดียว อยู่ที่วัสดุด้วย นี่ก็เป็นงานขึ้นสด ครับ โชว์งานสแตนเลสครับ เป็นงานโชว์สแตนเลส โชว์งานเนียนๆครับ เพราะว่า มีของเราก็ต้องโชว์หน่อยครับ โชว์ลวดลาย โชว์ดีไซน์หน่อย ครับ ไม่ใช่ว่าเสียเงินเยอะๆ เสียเงินเยอะแยะแล้วยังเสียเงินเยอะได้รูปทรงพื้นๆ ต้องมีการโชว์หน่อยครับ ได้โชว์ได้ความสวยงาม เปิดฝาโปร่งขึ้นไม่มีอายใครแน่นอนครับ ของเราเป็นงานสแตนเลสแท้หนาๆครับ สามศูนย์สี่ เลสหนาๆเลย ตะเข็บเชื่อมทุกตะเข็บเนียนกิ๊บครับผม เอาแบบถูกใจลูกค้าครับ ชอบโครงซิ่ง โครงแปรผัน เสียงปู้ไม่ปู้ เสียงวีดไม่วีด สั่งได้หมดครับ จัดให้ได้หมด ครับผม ก็ชอบสไตล์ไหนจัดให้ได้หมดครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ พิชิตการช่าง พิชิตคลินิกยนต์ พิชิตคลินิกยนต์ ช่างชิตเทอร์โบขอนแก่นครับผม ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้ ไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเข้ากดเข้าไปดูได้เลย ลิงก์ Facebook ของเราครับ ถ้ากรณี ลูกค้าอยากติดตามอยากส่งข้อความแอดเพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่เด้งนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลย ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันลูกค้าส่งข้อความไปมันไม่เด้งให้ดูให้ผมรู้นะครับ เดี๋ยวจะว่าทำไมส่งข้อความไปแล้วช่างไม่เห็นตอบไม่เห็นอ่านเลย ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันมันไม่เด้งนะครับ ตรงนี้แจ้งไว้ก่อน แอดเพื่อนไปก่อนเลยครับผม ครับ หรือว่าให้ชัวร์โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ครับ ชัวร์ๆเลย ชอบสไตล์ไหนสั่งได้สอบถามก่อนได้ครับ ราคาอัพไปตั้งแต่ หมื่นหก หมื่นแปด สองหมื่น มีหลายรุ่นหลายราคา อัพขึ้น ตามราคาความคงทนคุณภาพประโยชน์การใช้งานอัพขึ้นตามราคาครับผม
ครับไปฟังเสียงกันครับ ชุดนี้เป็นเสียงหวีดอย่างเดียวครับ ไม่ปู้ครับ
จะเป็นกับแบบพี่
ที่ตัวเองเล่นแทนที่จะอัดเสียงอัดอะไรครับ แบตเพาะหมดที่เฉยเลย รู้เรื่องเลย ไม่รู้จักเรียกยอดไลค์ใช่ไหม